ยังคงมีรักเธอเป็นแสงนำไปในคืนที่หลง
สวัสดีครับ
ทาง
พ่อแม่พี่น้องครับ พวกเรา จะต้องจัดงาน ไว้อาลัยประจำวัน ทุกคืนเพราะนางคนชั่วคนนี้หรืออย่างไร เมื่อคืนนี้ ก็ที่ตราด บาดเจ็บสี่สิบ แล้วก็มีตายด้วย และในที่ตายนั้นมีเด็กด้วย วันนี้ที่ราชประสงค์ เมื่อเร็วๆนี้เอง ไม่กี่ชั่วโมง ก็มีตายอีกและที่ตายก็เป็นเด็กอีกด้วยมันใจดำอำมหิตสิ้นดีจริงๆ ในขณะนี้ตัวมันอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ แต่ไม่ว่ามันจะอยู่ที่ไหนก็ตาม เราเชื่อว่า มันต้องมีการห้อมล้อม เป็นไข่แดงแบบชนิดไข่เข้าหาตัวมันไม่ได้ แต่ในขณะเดียวกันพวกเรา ที่ไม่ได้ขยับตัวไปไหน นิ่งอยู่กับที่ ต่อสู้ด้วยอหิงสา ไม่เคยคิดไปทำร้ายใคร กลับโดนรังแกรายวันอย่างนี้เราจะอยู่กันต่อไปไม่ได้ถ้าไม่กำจัดนางสารเลวนี้ให้พ้นจากประเทศไทย เราอยู่กันมาร้อยกว่าวัน เราประกาศชัดเจน ว่า เราออกมาไล่รัฐบาล ที่หมดความชอบธรรม รัฐบาลที่เป็นโมฆะ รัฐบาลที่ทำผิดกฎหมาย รัฐบาลที่ทำขัดรัฐธรรมนูญ แต่ปรากฏว่า ไล่เท่าไหร่ อีนางหน้าด้านนี้ก็ไม่เคยนำพากับสิ่งที่เราพูดจาแม้แต่น้อยและมีขี้ข้าร่วมกันปกป้อง ใช้กฎหมาย อย่างฟุ่มเฟือย ใช้อำนาจ เกินกว่าเหตุ รังแก กลั่นแกล้งพวกเราอย่างต่อเนื่อง <coughs> ไม่ได้คดีนั้นเอาคดีนี้ ไม่ได้มาตรานั้นเอามาตรานี้ โดยที่ขี้ข้าเหล่านั้น ไม่เคยพิจารณาแยกแยะเลยว่า เขากำลังเป็นขี้ข้า ทรราชชั่วช้าสารเลวซึ่งมันเปรียบได้กับการยอมพายเรือให้โจรนั่งนี่คือสันดานขี้ข้าโจร และเมื่อ พวกเรา ได้รับการคุ้มครอง จากกระบวนการยุติธรรม ที่ยังมีความเที่ยงธรรมและเป็นที่พึ่งของเราได้ มันก็ใช้ความรุนแรงโหดร้ายไล่ล่าพวกเรารายวันอย่างที่เห็นอยู่นี้ วันนี้นปชรวมพล ซึ่งถ้าใครได้เห็นภาพ ที่แชร์กันอยู่ในไลน์ จำนวนคนนั้น กระหร่อมกระแหลมเต็มทีเพราะไม่มีใครจะเป็นพวกแล้ว นางทรราช ถ้ามีสมองสักนิดหนึ่ง ควรจะคิดออกว่าเวลานี้คนดีๆ คนรักชาติ คนแยกแยะผิดชอบชั่วดีได้ ไม่มีใครอยู่ข้างของหล่อนแล้วรู้ตัวด้วยจะสู้ไปหาพระแสงอะไรไม่ทราบ ที่อยู่ด้วยกับหล่อนเวลานี้ ก็มีแต่ขี้ข้า ที่สารเลวไม่แพ้กับหล่อนเท่านั้นเอง สำหรับท่านทั้งหลาย ที่นั่งอยู่หน้าจอบลูสกาย ว่างๆท่านลองแวะไปดู ทีวีของพวกเขาดูก็ได้ เรานั้น ไม่กลัวกับการที่ท่านจะได้ยินได้ฟังสิ่งเหล่านั้น แต่เราอยากให้ท่านเปรียบเทียบ ว่าการสื่อสารเจรจาใดๆ บนสองเวทีนี้มันต่างกันราวฟ้ากับดินเลยทีเดียว เวทีนี้ แม้ว่าจะมีการด่าทอต่อว่า มีภาษา ที่รุนแรงบ้าง แต่เป็นการนำเสนอข้อเท็จจริงเชิงประจักษ์และการวิพากษ์วิจารณ์อย่างเป็นเหตุเป็นผลไม่มีคำว่าแถเด็ดขาด และไม่เคย แม้แต่น้อย ที่จะมีคำกล่าวขู่กรรโชกใครทั้งสิ้นเรามีแต่เสนอข้อเท็จจริงและการวิพากษ์ตามเหตุตามผลเท่านั้น แต่ถ้าหากว่า ท่านได้ฟังอีกเวทีหนึ่ง ท่านจะเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจน เวทีนั้น ขู่กรรโชก ก้าวร้าว ข่มขู่ ไร้ตรรกะ โกหก ตอแหล ใส่ร้าย ไม่มีความเกรงกลัวใครทั้งสิ้นสารเลวชาติชั่วจริงๆ สิ่งที่ได้ยินได้ฟัง นางนกแสกมันบอกว่า พร้อม ที่จะทำสงคราม พร้อมที่จะต่อสู้โดยมีเป้าหมายอยู่สี่เป้า ก็คือกลุ่มมวลมหาประชาชนกปปส ทหาร ศาล และองค์กรอิสระนี่คือความชั่วช้าของมัน คนเรานะ ถ้าเรามีเพื่อนสี่คน แล้วสี่คนนี้เขาก็ไม่ได้คุยกันไม่ได้หัวกัน แต่วันหนึ่งก็มาบอกเราว่า เขาเกลียดเราแล้วล่ะ ทั้งสี่คนบอกพร้อมกันเนี่ย ถ้าคนมันมีสำนึกและคิดเป็น มันต้องวิเคราะห์ตัวมันเองแล้วว่ามันเลวทรามแค่ไหนเพื่อนสี่คนที่ไม่ได้ปรึกษากันจึงเกลียดพวกมันพร้อมๆกัน ลองไล่เรียงดูสิ พวกเรามวลมหาประชาชน ออกมาไล่มันเพราะอะไร ก็เพราะมันเป็นรัฐบาลขี้โกงเพราะมันเป็นเผด็จการเพราะมันไม่เคารพกฎหมายเพราะมันขัดรัฐธรรมนูญนั่นคือสาเหตุที่เราออกมาไล่มันถ้าหากว่านางทรราชยังไม่รู้ถ้าดูทีวีอยู่กรุณารู้ด้วยทั้งอีนางทรราชและบรรดาขี้ข้าทั้งหลาย ในขณะเดียวกัน ทหาร เป็นเป้าที่นางนกแสกเอ่ยด้วย ทหารเขามาเกี่ยวอะไรด้วย เราเองวิงวอนเขาตั้งนาน เขาก็ไม่เคยบอกว่าเขามายืนอยู่ข้างเรา เขาเพียงแต่บอกว่า เขาเป็นทหาร ที่ยืนอยู่เคียงข้างประเทศไทยและไม่ต้องการให้ประชาชนถูกทำร้ายเท่านั้นเองไปเอาเขาเป็นเป้าทำไม ทหารยังไม่ได้เอารถถังออกมา ทหารยังไม่ได้เอาปืนออกมา แต่ทหาร เขาแค่ประกาศว่า เขาไม่มีวันร่วมมือ กับคนโกง และเขาจะไม่ให้ประชาชนถูกทำร้าย ทหารทำหน้าที่เขาได้ถูกต้องแล้วอีนางนกแสกไปเอาเขาเป็นเป้าทำไม ในขณะเดียวกัน ศาลทุกศาล ศาลรัฐธรรมนูญ ศาลแพ่ง ศาลอาญา ศาลปกครอง เขาปฏิญาณตนก่อนเข้ารับตำแหน่ง และเขาก็ยึดมั่น ในการปฏิญาณตนนั้นเขาจึงทำหน้าที่ด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรมจำเอาไว้ พวกเรามวลมหาประชาชน โดนคำร้องครั้งแล้วครั้งเล่า โดนกล่าวหา โดนหมายเรียกโดนหมายจับ ครั้งแล้วครั้งเล่า พวกเรา เคารพศาล ไม่เคยข่มขู่ศาล ไม่เคยคุกคามศาล แต่สำหรับฝ่ายโน้น พอมีคดีอะไร ยกกำลังไปอยู่หน้าศาลข่มขู่ว่าตัดสินให้รัฐบาลมีอันเป็นไปหรือเพื่อไทยมีอันเป็นไปไม่ได้เด็ดขาดนี่หรือคือคนที่รักความยุติธรรม ศาลตัดสินถูกใจ ไม่พูดอะไรเลย ศาลตัดสินให้ตัวเองเสียเปรียบ เอารีดไปวางที่ศาล พูดจาข่มขู่ศาล เสื้อแดงลายหนึ่งบอกว่า ถ้านางทรราชต้องพ้นจากตำแหน่ง เขาจะจัดการกับศาลและจัดการกับพวกเรามวลมหาประชาชนนี่คือคนสารเลวชั่วช้าที่ไม่เคารพกฎหมาย เวลามีคดีอะไร ก็ไม่ไปศาล ส่งแต่เอกสาร ส่งแต่พยานที่เป็นตัวแทน แต่พอศาลตัดสินใจไม่ถูกใจ ก็ออกมาให้สัมภาษณ์ด่าศาลหมิ่นศาลเอาพวงหรีดไปวางที่ศาลนี่คืออีพวกคนชั่วชั่วจริงๆเลวจริงๆ องค์กรอิสระ ชื่อก็บอกแล้วว่าเขาเป็นองค์กรอิสระ เขาย่อมมีอิสระ ในการทำหน้าที่ นี่พอปปช ชี้ความผิด แล้วบอกให้นางทรราช ไปชี้แจงวันที่ยี่สิบเจ็ดนี้ ปรากฏว่า ขี้ข้าทรราช จะไปยื่นถอดถอนปปช.ดูความชั่วของมันมันคิดได้ยังไง ใครตัดสินใจอะไร ใครพิจารณาอะไร ไม่ถูกใจ ข่มขู่ คุกคาม ทำตัวเป็นอันธพาล ทรราชหน้าเหลี่ยม และอีนางทรราชตอแหล เป็นคนที่สนับสนุนอันธพาลให้คุกคามพวกเราอย่างชัดเจนแจ่มแจ้ง พยายามจะออกพรกฉุกเฉิน เพื่อใช้อำนาจ ข่มขู่พวกเรา รังแกพวกเรา กลั่นแกล้งพวกเรา และครั้นศาล คุ้มครองพวกเรา เพราะเรานั้น ออกมาไล่รัฐบาลที่เราไม่ไว้วางใจแล้ว ด้วยสุจริตใจสงบสันติอหิงสา มันก็ไม่ยอมหาทางที่จะเล่นงานพวกเราให้ได้จึงมีระเบิดรายวันอย่างที่เราเห็นอยู่นี่ ชัดเจนแล้ว ที่เขาบอกแก้วสามประการ ก่อนหน้านี้ ใช้สภาเป็นแก้วดวงที่หนึ่ง เป็นการใช้สภาแบบเผด็จการ อยากได้อะไรได้หมด สสขี้ข้า ยกมือตามใจทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ทรราชหน้าเหลี่ยมและอีนางทรราชตอแหลต้องการ เมื่อยุบสภาแล้ว แก้วดวงนั้น ก็ถูกเปลี่ยนสภาพ มาเป็นขี้ข้าจำนวนหนึ่ง ไอ้ปึ้ง เป็ดง่อย ฤทธิ์สีดวง ร่วมมือกันรังแกประชาชนด้วยการใช้อำนาจกฎหมายอย่างบิดเบือนเต็มที่ แก้วที่สอง ก็คือ การใช้ใต้ดิน สร้างความรุนแรง ข่มขู่ให้พวกเรากลัว ทำเป็นระยะระยะ ระเบิดบ้าง ประทัดยักษ์บ้าง เอ็ม เจ็ดสิบเก้า บ้าง พวกเรา ก็ไม่กลัว เพราะเรายืนยันว่า เราจะต้องไล่ระบอบทักษิณให้หมดสิ้นจากแผ่นดินไทย เมื่อทำเป็นระยะระยะไม่ได้ผล ตอนนี้แก้วดวงนี้ กำลังเร่งฝีมือ ทำร้ายพวกเรา รายวัน เราต้องมานั่งเศร้าสลดใจ ทำพิธีไว้อะไรและมันรุนแรงที่ว่าบัดนี้คนที่เสียชีวิตเป็นเด็กน้อยไร้เดียงสาบริสุทธิ์ไม่มีความผิดอะไรอีนางทรราชก็ไม่เคยรู้สึกรู้สมไม่เคยคิดจะละเว้นอะไรทั้งสิ้น แก้วดวงที่สาม ก็คือ มวลชนเสื้อแดง ซึ่งวันนี้ จับแก้วดวงนั้น ขึ้นมาปัดฝุ่นอีกแล้ว เรียกรวมตัวกันแล้ว แต่ ขอโทษ หรอมแหลมค่ะหรอมแหลมมาก มวลชนที่มาด้วยหัวใจรักชาติ ที่เสียเงินมากกว่าจะได้เงิน แข็งแรงและมั่นคงกว่ามวลชนเติมเงินที่ไม่มีใจ เขาบอกจะเอามาล้านคน หมื่นหนึ่งยังไม่แน่ใจว่าจะถึงด้วยซ้ำไป และเมื่อมวลชนมา คำพูดคำจา ที่ใช้ในการปลุกเร้า ก็ไม่ใช่ข้อเท็จจริง ไม่ใช่ตรรกะอันเป็นเหตุเป็นผล แต่ว่า เป็นการพูดจาปลุกเร้า อย่างไร้ตรรกะ และใส่ร้ายใส่ความมวลมหาประชาชนบ้าง ศาลบ้าง ทหารบ้าง องค์กรอิสระบ้าง ช่างไม่มีสำนึกซะเลยว่าทำไมจึงมีคนเกลียดทั่วบ้านทั่วเมือง บัดนี้ คนที่ยืนเคียงข้าง ก็มีเพียงขี้ข้า ที่ปรารถนา ทรัพย์สินเงินตราตำแหน่งและอำนาจเท่านั้น แต่ในขณะเดียวกัน ขี้ข้าบางคน ก็ทำตัวเป็นเห็บหมา พอเห็นว่าหมาเป็นขี้เรื้อนตอนนี้กระโดดหนีไปเกือบหมดแล้วเหลือเพียงไม่กี่ตัว ส่วนมวลชนนั้น เห็นทีจะเรียกเป็นจำนวนหมื่นจำนวนแสน ยากเต็มที เพราะว่า เขานั้น ตาสว่างแล้ว ลองไปเดินดูในต่างจังหวัดหน่อยนะจ๊ะพวกเราบรรดาแกนนำเสื้อแดง ว่าแต่ละบ้านนั้นเขาเปิดบูสกาย เอ เอส ที วี ทีนิว สิบสาม สยามไทยและรังสิตจนตาสว่างใจสว่างหมดแล้ว เราอยู่กันมาร้อยวัน แม้ว่าจำนวนคนที่นั่งหน้าเวที อาจจะร่อยหรอด้วยความเหนื่อยล้าไปบ้าง แต่คนที่หัวใจเดียวกัน ร่วมอุดมการณ์เดียวกัน มิได้ลดลงแต่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรียกเมื่อไหร่มาเมื่อนั้นทันที จำนวนคนมาก หลากหลายอาชีพ หลากหลายการศึกษา หลากหลายระดับทางด้านเศรษฐกิจ มีทั้งเอกชน ข้าราชการ รัฐวิสาหกิจ กรรมกร เกษตรกร พ่อค้าวานิช คนมีอาชีพส่วนตัว และที่ขึ้นมา ระดับชั้นผู้นำ ไม่ว่าจะเป็น ข้าราชการเกษียณ ข้าราชการปัจจุบัน ราชบัณฑิต ครูบาอาจารย์ ผู้นำชุมชน มากันจนกระทั่งไม่เหลือคนที่ดีๆคนที่เก่งๆอยู่ข้างนางทรราชอีกต่อไปแล้ว และทุกคน รู้ว่าการต่อสู้ของเรา ต้องใช้เงินทอง การจัดเวที อาหารการกิน การด เราต้องมีสิ่งเหล่านี้ ทุกคนมีน้ำใจเกิดมวลมหาประชาบริจาคแต่ละคืนนั้นหลายหลายล้านเลยทีเดียว เพราะฉะนั้น ทรราชหน้าเหลี่ยมจ๊ะ นางทรราชตอแหลจ๊ะ ไปเถอะ จะอยู่หาหอกอะไรโอกาสชนะไม่มีแล้ว ยิ่งอยู่ โอกาสก็ตีบตัน ยิ่งอยู่ ในลักษณะหมาจนตรอก ก็จะทำสิ่งผิดสิ่งชั่ว มากขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่ง เมื่อถึงวันที่มวลมหาประชาชนชนะ จะไม่มีที่ยืนในแผ่นดินไทยแม้แต่ตารางนิ้วเดียว ไม่มีใครไล่ ไม่มีใครคุกคาม ไม่มีใครทำร้าย แต่ถามจริงๆเถอะ ถ้างานนี้จบลง เดินช้อปปิ้งได้ไหม ไปกินอาหารอร่อยได้ไหม ได้ยินเสียงนกหวีดจะเป็นประสาทตายไหมถามแค่นี้แหละ เพราะฉะนั้น อย่าทวงเลย อยู่ไปก็ไม่ชนะ ดูตัวอย่างที่ออมสิน เมื่อเราต้องการสั่งสอน ผู้บริหาร ของออมสินผอ.ก็ดีบอร์ดก็ดี มวลมหาประชาชนสามารถถอนเงินได้เป็นแสนล้านนั่นคือเป็นพลังของมวลมหาประชาชนอย่างแท้จริง และพ่อแม่พี่น้องครับ เราจะแสดงพลังให้เขาเห็นอีกครั้งหนึ่ง แต่เป็นพลังมุมกลับ เมื่อผอ.ออกไป เมื่อบอร์ดออกไป พวกเรานี่แหละ จะเอาเงินกลับไปฝากออมสินให้เป็นแสนล้านเหมือนเดิมเพื่อแสดงพลังว่าถ้าเราตั้งใจทำอะไรทำได้แน่นอน แกนนำเสื้อแดง ปากดี บอกว่า ถอนไปเท่าไหร่ บอกมา จะเอาไปใส่ให้เท่าเดิม เป็นไง ได้ไปถึงเศษหนึ่งส่วนสิบจิบจอยคอยดูสิผอ.พ้นไปเมื่อไหร่ บอร์ดพ้นไปเมื่อไหร่มวลมหาประชาชนจะแสดงพลังให้ดูออมสินจะแข็งแรงมั่นคงเหมือนเดิมโดยพวกเราจะกลับไปฝากที่ออมสิน เพราะพวกเรา มิได้เป็นศัตรูกับออมสิน เราไม่คิดจะทำลายออมสิน เราเพียงแต่ต้องการให้บทเรียน เราเพียงแต่ต้องการให้ทรราชและขี้ข้าของมัน เห็นว่าพลังของเรามีจริง ดังนั้น เมื่อถึงเวลากำจัด ไอ้พวกผู้บริหารเร็วๆได้เราจะแสดงพลังอีกครั้งหนึ่ง กลับไปฝากที่ออมสินให้เห็นว่าเราฝากได้เป็นแสนแสนล้านอย่างแท้จริง เอาละครับพ่อแม่พี่น้องครับ เราอดทนกันมานาน อดทนไปอีกหน่อย หนทางชนะของเขาไม่มีเพราะหนทางชนะนั้นเป็นของพวกเรามวลมหาประชาชนจองแล้วไม่ให้ใครแน่นอนสวัสดีครับ
ขอบพระคุณมากค่ะดรเสรีวงษ์มณฑาค่ะ